ขจัดคราบปราบเชื้อร้ายทุกซอกมุม ประสิทธิภาพเหนือกว่า 10 เท่า เป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปร
เอาละค่ะ กลับมาช่วงนี้กับเรานะคะในรายการ
ซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมียช่วงนี้เราก็จะมีข้อมูลดีๆมาฝากนะคะ
ค่ะ
ของผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างห้องน้ำเป็ด Mr. Muscle Pro มาฝากกัน
ค่ะ
ท้าให้ลองเป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปรขจัดคราบปราบเชื้อร้ายทุกซอกมุม ด้วยประสิทธิภาพเหนือกว่า 10 เท่า และฆ่าเชื้อได้ถึง 99.9% จึงมั่นใจได้ว่าห้องน้ำไหน ๆ ก็สะอาดง่ายสบาย ด้วยเป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปร
ต้องขอบคุณนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำเป็ด Mr. Muscle Pro ขจัดคราบปราบเชื้อร้ายทุกซอกมุมค่ะ
ค่ะ
ขจัดคราบปราบเชื้อร้ายทุกซอกมุม ประสิทธิภาพเหนือกว่า 10 เท่า เป็ดมิสเตอร์มัสเซิลโปร
กลับมาคุยกันต่อวันนี้ประเด็นของเราอยากรู้ไหมทำไมผู้หญิงถึงชอบเงียบเวลาไม่พอใจผู้ชาย
แน่นอนอยู่แล้วเขาเรียกว่าใต้ที่น้ำที่นิ่งเงียบมาข้างล่างก็มีกระแสคลื่นอยู่
ตกลงเป็นคนเงียบดีหรือไม่เงียบดีผู้หญิง
มันก็ต้องเลือกช่วงเวลา
ต้องเลือกเรื่องเลือกช่วงเวลาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ก็คุณผู้ชายเตือนไว้เลยนะคะเห็นน้ำนิ่งๆอย่านึกว่าข้างล่างไม่มีกระแสอะไรนะเขาบอกน้ำนิ่งไหลลึกฟบ
โอ้โห กำลังรึมเชียกำลังรึมเชียเมื่อกี้เราว่าไป5ข้อแล้วแหละ
กำลังรุ่ม ค่ะ ข้อ6ของเรานะคะที่เธอเงียบนี่ฟังไว้เลยข้อนี้เขาบอกว่าเธอพยายามควบคุมอารมณ์โกรธ
นั่นไงใต้น้ำมันกำลังฮืออยู่
กำลังฮืออยู่เลยนะคะเพราะจริงๆแล้วเวลาคนโกรธแล้วก็ถ้าเกิด พลั้งเผลอพูดอะไรออกไปแล้วไปทำลายความรู้สึกของคนที่เรารักหรือฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยบางทีมันยิ่งไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเธอก็เลยเลือกควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยการเงียบซะ
ข้อ7เขาบอกว่า จริงๆแล้วที่ผู้หญิงเงียบเพราะว่าอยากจะเตือนอะไรบางอย่าง จะพูดดีไหม เดี๋ยวพูดไปแล้วดันรับไม่ได้อีก
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องบางเรื่องอาจจะเคยเตือนกันมาแล้วนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดมาสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าคู่รักที่ดีเนี่ยอาจจะต้องมีการตักเตือนกันเสมอว่าเวลาทำอะไรถูกต้องไม่ถูกต้องแต่บางครั้งเนี่ยเตือนไปแล้วไอ้เรื่องเดิมๆเนี่ยผู้หญิงเขาเงียบเพราะอะไรเขาเบื่อมากเขาเซ็งเหลือเกินเตือนแล้วอ้าวเตือนแล้วก็ทำไม่ได้นั่นคือที่เงียบคือเอื่อมเต็มทีเหมือนที่พี่พูดตอนต้นรายการบางทีมันเบื่อเอื่อมเซ็งนี่มันมาจากประเด็นเดียวกันนะเพราะงั้นถ้า
อืม โอ้ อืม
คุณฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าฝ่ายหญิงเคยเตือนอะไร แล้วคุณทำไม่ได้ไอ้เรื่องซ้ำๆเดิมๆถ้าเขาเงียบแสดงว่าคุณต้องกลับมาคิดแล้วปรับปรุงตัวเองให้ได้โดยเฉพาะเรื่องที่เธอเคยเตือนคุณมาแล้ว
อืม ค่ะ
นะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องเขาเรียกว่าจับทิศทางให้ดีทีเดียวนะคะ อ่ะข้อต่อมาข้อที่8นะคะเธออาจจะเงียบเพราะว่าเธอไม่ชอบการเปรียบเทียบ
อืม อ่า
นานมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอย่างเช่น อาจจะมีหนุ่มๆบางคนนึกสนุกนะไปท้าบอกว่าอุ๊ย คุณไม่สามารถทำไอ้นู่นไอ้นี่ได้ไม่ทำอาหารไม่ได้หรอกแฟนไม่เหมือนแฟนเก่าผม
ไปเปรียบเทียบเขาไม่มีใครชอบ
ไม่ชอบ พอ
อืม
อย่างเงี้ยบางทีอาจจะนึกเป็นอำเล่นนะแหมคุณทำไม่ได้หรอกโอ้ยถ้าเป็นแฟนเก่าผมนะโอ้โห
อ่า
ผัดขี้เมาทะเลแล้วเลิศ นึกว่าผู้หญิงจะสนุกขำไปด้วยผู้หญิงเงียบ
เงียบเงียบทำไมอ่ะ
เก็บเอาไว้สุมไว้ในใจก่อน
รึมใช่
แหมมาท้าฉันอย่างนี้นะคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะฉันจะรวบรวมกลยุทธ์ทั้งอย่างทุกอย่างเอาไว้ได้แล้วก็จะแสดงฝีมือให้เธอเห็น
เอาคืน
เอาคืนนะคะเป็นการเขาเรียกว่ารับคำท้าที่แบบลึกๆในใจแล้วมันรู้สึกว่าแหม มาหยามกันได้ยังไง
จริงๆผู้หญิงไม่ชอบความเปรียบเทียบใครก็ไม่ชอบนะคะข้อ9เขาบอกว่ากลับบ้านไปเจอดีแน่เจอเรื่องอะไรมีหนุ่มๆหลายคนเนี่ยชอบทำอะไรผิดพลาดในที่สาธารณะนะคะซึ่งพอผู้หญิงเห็นปุ๊บ
ใช่
เก็บความโมโหไว้ในใจไม่พูดนะ ไม่บ่นนะ ไม่วีนนะไม่เหวี่ยงนะปล่อยให้ทำไป แต่ไม่แสดงออกมาเพราะอาจจะเดี๋ยวกลายเป็นการหักหน้านะ
ค่ะ
เกิดเขาอยู่กับเพื่อนคุณเคยทำอะไรที่คุณทำอะไรผิดเนี่ย ผู้หญิงก็จะไม่พูดเขาจะนิ่งบางคนผู้หญิงบางคนก็จะโวยวายว่าเลยอ้าวทำไมอย่างนี้ใช่ไหมแต่นี่อารมณ์เนี่ยที่อารมณ์เงียบคือไม่วีนไม่เหวี่ยงไม่แสดงอารมณ์แต่กลับถึงบ้านเดี๋ยวมีเรื่องแน่ฉันต้องเฉ่งเธอ
อืม อ๋อ เอ๊ะ
ว่าที่ฉันเงียบเนี่ยเพราะอะไรแต่เงียบตอนนั้นกำลังเก็บข้อมูลด้วย
เออ
นะกำลังไม่อยากทำให้หักหน้ากำลังยังไม่ได้อยากแสดงความโกรธแต่เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน
แล้วอย่างนี้ผู้ชายคุณจะทำตัวไงคะเนี่ย อย่างนี้ถ้าเงียบเงี้ย
ก็อย่าทำผิดเลย อย่าทำผิด
ถ้าเงียบเงี้ยกลับบ้านเจอแน่
โดนดีแน่เพราะงั้นเวลาจะทำอะไรอาจจะต้องคิดหน่อยว่าเอ๊ะไปทำอะไรผิดต่อหน้าสาธารณชนผู้หญิงบางคนเงียบอย่างพี่บางทีถ้าเขาอยู่กับเพื่อนเราต้องหัดให้เป็นนิสัยนะ
ค่ะ
เราอย่าไปแสดงวีนเหวี่ยงต่อหน้าเพื่อนบางทีเขาอายนะ
หักหน้ากัน
เอาผิดอีกแล้วผิดอีกแล้วแต่เราอย่าไปพูดเดี๋ยวไปพูดกันที่บ้าน
อ่า
ข้อนี้มีค่ะ
ค่ะเอาละค่ะข้อสุดท้ายนะคะอย่านึกว่าความเงียบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปเพราะบางทีเขาอาจจะกำลังมีเรื่องรอเซอร์ไพรส์คุณอยู่
อืม เออ
อาจจะเงียบไปอาจจะอุ้ยตายเป็นวันพิเศษวันเกิดวันอะไรที่เป็นวาระของคนสองคนแต่ตัวคุณน่ะลืมอาจจะเป็นวันเกิดคุณเองก็ได้แล้วคุณลืม
อืม อืม
ใช่ไหมคะผู้หญิงเขาเงียบเอาไว้เขารอเซอร์ไพรส์ไม้เด็ดเอาไว้นะคะ
อืมอันนี้เป็นเรื่องดีอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะอื
ใช่อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะคะ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเขาเงียบและบางครั้งที่อาจจะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยดูเหมือนมันงี่เง่าใส่สักเท่าไหร่ก็ตามนะคะแต่คุณไม่เคยโกรธเขาและยังเอาอกเอาใจเพื่อให้เขาเนี่ยให้เธอเนี่ยอารมณ์ดีอีกต่างหากก็เลยเป็นไปได้ว่าวันหนึ่งผู้หญิงอาจจะอยากตอบแทนเตรียมจะเซอร์ไพรส์ในความน่ารักของคุณก็เลยเงียบเอาไว้ผู้ชายเขาคงงงอะเอ๊ะปกติเคยงี่เง่าไอ้นู่นไอ้นี่อะไรให้เราได้ปวดหัว
อ๋อ อ่า อันนี้ข้อนี้ดี เออ
อยู่ๆมันวันนี้มาแนวใหม่เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจค่ะคลื่นลูกใหม่ที่เธอกำลังสุมอยู่นี้อาจจะเป็นเรื่องดีๆที่ถาโถมเข้าหาคุณ
แต่ว่าไปจริงผู้ชายหลายคนก็เขาก็ชอบผู้หญิงเงียบนะ เวลาโกรธแล้วเงียบบางคนก็ชอบแต่ถ้าเงียบแล้วเงียบมากเกินไปอะไรๆก็เงียบหมดเนี่ยให้รู้ไว้เถอะน่ากลัว
ใช่
น่ากลัวสู้พูดไปเลยโพล่งๆดีกว่า
อืม
นะอันนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ
ฉันชอบพูดค่ะ พูดแล้วมันสบายใจ
พี่ทั้งพูดทั้งไม่พูด แต่ที่บอกว่าพี่เงียบๆพี่ไม่พูดเนี่ยมันมีเนี่ย10 ข้อที่พูดอยู่ดีจริงๆบางที่
ใช
เหนื่อยขี้เกียจพูด
อืม
พูดเรื่องเดิมๆอีกแล้วอีกแล้วอะไรเงี้ยก็เฉยพอพูดไปก็เขาก็รับไม่ได้ไงพูดไปรับไม่ได้ก็เงียบไง
โอ
จริงๆนะอันนี้เรื่องจริงมาที่เราเอาข้อมูลมาทั้งหมดในเรื่องจริงแล้วมันผ่านประสบการณ์เรามาแล้วทั้งนั้นนะตรงเลยตรงเลย
้ นะคะ ก็บอกว่าเป็นกำลังใจคุณผู้ชายว่าจริงๆคุณผู้ชายไม่ได้ผิดนะคะแต่เรื่องต่างๆเนี้ยรู้เอาไว้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้นในการครองคู่กัน
ใช่เอาละช่วงหน้าเรากลับมาสรุปประเด็นทั้งหมด10 ข้อในวันนี้ค่ะสักครู่ค่ะ
ก็ง้อค่ะ <chuckles> ง้อก็เข้าไปคุยเข้าไปทำนู่นทำนี่ให้
ก็จะง้อเขาครับ ก็พาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่
ไม่คุยกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันว่าแบบเอองอนเขาเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราต้องรู้ตัวเองว่าเราทำผิดอะไรเขาถึงไม่พอใจหรือว่าตรงนี้เขาไม่ชอบหรือว่าไงเราก็ถามเขาว่าเออตรงนี้ไม่ชอบใช่ไหมเขาเงียบไปอย่างเงี้ยก็คุยกันก่อนเงี้ย
ถ้าเกิดเงียบก็จะเฉยนะบางทีก็แบบว่ามันก็เหมือนกับคิดเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่ต้องแก้ไขแบบเรื่องเล็กๆส่วนมากผู้ชายจะงอนไม่เรื่องใหญ่บางทีไม่ต้องไปแก้ไขไงหนูมันก็ผ่านไปเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรื่องบางเรื่องใช่
แต่ไม่เราไม่ใช่เป็นบอสนะไม่ใช่ว่าสั่งอะไรเธอก็ต้องทำไม่ใช่แต่ว่าเราได้ดูแล้วฝ่ายหญิงก็ได้ดูแล้วว่าไอ้ร้านนี้มันตัดไม่ได้เรื่องเลยก็ยังไปตัดไอ้ร้านนี้สงสัยมันมีคนนวดหรือเปล่า <laughs>